อุ๊ย แม่จุ๋ยเจอเม้นต์แรง ต้องลดน้ำหนักถึงจะดูดี คุณแม่ป้ายแดง สาวจุ๋ยวรัทยา ตอนนี้พักงานในวงการมาทุ่มเทเวลาเลี้ยงลูกชายน้องพีเจอย่างเต็มที่ ล่าสุดแม่จุ๋ยได้โพสต์ภาพคู่น้องพีเจที่ตอนนี้น่ารักน่าเอ็นดู ลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่า Morning ครับทุกคน นานๆ แม่จะมีรูปกับเขาบ้าง ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันชมแม่ลูกน่ารักจำนวนมาก อย่างไรก็ตามกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่ออกมาคอมเมนต์ให้แม่จุ๋ยลดน้ำหนักจะได้ดูดี จนแฟนๆ เข้ามาโต้ตอบแทนจำนวนมาก